สวัสดีคุณผู้ชมสปอร์ตบาร์ทุกท่านค่ะ พาคุณผู้ชมไปอัปเดตกันที่โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลคาราบาวคัพฤดูกาล 2023-2024 เดินทางมาถึงรอบ 8 ทีมแล้วนะคะ โดยจะลงทำการแข่งขันกัน 4 คู่ค่ะ คืนวันอังคารที่ 19 ธันวาคม 2566 แข่งขันกัน 3 คู่ด้วยกันนะคะ โดยคู่ 2:45 นาทีลงทำการแข่งขันพร้อมกัน 2 คู่เอเวอร์ตันทีมในพรีเมียร์ลีกจะเปิดกูดิสันพาร์คดวลกับฟูแล่มเพื่อนร่วมลีกค่ะ ส่วนในเวลาเดียวกันนะคะพอร์ตเวลซึ่งเป็นหนึ่งเดียวจากลีกวันจะลงสนามพบกับมิดเดิลสโบรทีมจาก EFL Championship ส่วนเชลซีค่ะจะเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์รับการมาเยือนเพื่อนร่วมลีกอย่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดรองแชมป์ปีที่ผ่านมานะคะ ซึ่งสาลิกาดงเนี่ยผ่านมาถึงด่านนี้ด้วยการปราบ 2 ทีมจากเมืองแมนเชสเตอร์มาใน 2 รอบที่ผ่านมาเลยค่ะ โดยรอบ 16 ทีมเนี่ยบุกไปเอาชนะแชมป์เก่าอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาได้ถึง 3-0 โดยคู่นี้จะแข่งขันกันในเวลา 3 นาฬิกาตรง จากนั้นไปดูคืนวันพุธที่ 20 ธันวาคม 2566 นะคะ ซึ่งลงทำการแข่งขันเพียงคู่เดียว ลิเวอร์พูลที่รอบก่อนหน้าเอาชนะบอร์นมัธและเลสเตอร์มาได้ รอบนี้กลับมาเล่นในแอนฟิลด์ค่ะ รับการมาเยือนของทีมร่วมลีกอย่างเวสต์แฮมที่รอบก่อนหน้านี้เอาชนะลินคอนซิตี้ทีมจากลีกวันและอาร์เซนอลมาได้นะคะ คู่นี้จะลงทำการแข่งขันกันในเวลา 3 นาฬิกาค่ะ ทางนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขัน ผลการแข่งขันตารางคะแนนรวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ